สวัสดีครับ เผื่อใครมีปัญหาเครื่องโน้ตบุ๊ก ASUS เครื่องค้างแล้วกดอะไรไม่ได้เลยนะครับผม เนี่ยมันเพิ่งเกิดขึ้นกับผมเลย วิธีแก้นะครับผม ให้กด shutdown เนี่ย ให้กดค้างไว้นะผม กดค้างจนกว่าเครื่องมันจะดับเองนะครับผม พอเครื่องดับปุ๊บก็ให้กดเปิดใหม่ หน้าจอมันก็จะขึ้นอย่างนี้มานี่แหละครับผม ก็เพิ่งเกิดกับผมสดๆร้อนๆเลยนะครับ ก็เนี่ยผมก็ไม่รู้กันว่า <laughs> จะรอโหลดนานขนาดไหน แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยมันค้างจนผมกดอะไรไม่ได้เลยสักนิดนะครับผม ผมก็เปิด Google หาเองแหละ ว่าต้องกดยังไง เขาบอกให้กด shutdown ค้างไว้ อ่ะ ก็กดค้างไว้ แล้วก็เนี่ยดับ ผมก็กดเปิดใหม่ แต่ก็นี่ประมาณ 2 นาทีละ ยังไม่ขึ้นอะไรมาเลย ก็เดี๋ยวรอดูลุ้นกันครับ อ่ะ มีหน้าจอเมื่อกี้มันหายไปละ เฮ้ย เมาส์มา มาแล้ว มาแล้ว โอเค ก็ลองดูนะครับผม เผื่อใครมีปัญหา ให้กดตรงเนี้ย shutdown ค้างไว้ โอเค